คือมีความหอมน่ากินมากเลยครับทุกคน
อืม กินเลยนะ
ทำให้คุณแม่รับประทานแม่ชอบนะครับ
อืม
หมูแดดเดียว
อืม
เป็นยังไงครับคุณแม่
อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อย
อืม
น่าฟินมากเลยนะครับ
อืม
<laughs>
อืม
อายุแปดสิบสามแล้วต้องกินข้าวสวยนะ ปกติแม่ก็ชอบข้าวเหนียวอยู่นะครับทุกคน เราจะมาทำหมูกระเทียมพริกไทยแดดเดียวทอดนะครับ ไปกินไว้ขายสร้างอาชีพสร้างรายได้กันครับทุกคน เราจะหั่นหมูเป็นชิ้นยาวๆนะครับ ตามสเปคของทางบ้านของเราทำกินทำขายนะครับ หมูกระเทียมพริกไทยแดดเดียวนี้คือลูกค้าชอบมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมง่ายๆกันนะครับ ใส่กระเทียมประมาณหนึ่งกำมือต่อหมูหนึ่งกิโลนะครับ แล้วก็โขลกนะครับ ส่วนผสมนะครับ เดี๋ยวผมตัดคลิปไป หมูหนึ่งกิโลนะครับ กระเทียมที่เราโขลกประมาณหนึ่งกำมือนะครับ ต้องหนักๆกระเทียมนะครับหนึ่งกำมือก็คือประมาณน่าจะประมาณร้อยกรัมนะครับทุกคนหนึ่งขีด ใช้เกลือประมาณหนึ่งช้อนนะครับ ต่อหมูหนึ่งโลนะครับ พริกไทยป่นเนี่ยใส่ลงไปเลยนะครับ เยอะๆ ถ้าเป็นพริกไทยเม็ดก็ประมาณ ครึ่งซองนะครับ ที่เขาขาย ครึ่งซองที่เขาขาย ประมาณสิบบาทใช่ไหม นี่ครับ พริกไทยเราก็จะใส่ประมาณช้อนชาเลยนะ หอม หอมเหมือนกันครับทุกคน ตามด้วยซีอิ๊วนะครับ เป็นซีอิ๊ว ดำนะครับ ซีอิ๊วดำใส่ลงไปเพื่อที่จะให้สีสันสวยนะครับผม ชูรสรสดีเนี่ยตามชอบเลยใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แต่ผมจะใส่นะ คือรสดีนะครับ คือรสดีนะสมชื่อเลยนะ แล้วก็ผงชูรสโอมามินะครับ ก็จะใส่ น้ำตาลทรายนี่ชอบก็ใส่ไปชอบก็ไม่ต้องใส่ แต่ว่าของผมเนี่ยสูตรนี้ ไม่ใส่เลยนะครับ แล้วก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันครับทุกคน สีหมูก็จะสวยขึ้นมาด้วย ใส่ซีอิ๊วนะครับ เคล็ดลับก็คือของผมคือใส่ซีอิ๊วดำ จะเพิ่มให้ความอร่อย หมูกับซีอิ๊วทุกคนมันจะเข้ากันนะ ดูสีสิ สวยไหม สวยเนาะ สีสวย หนึ่งกิโลนะครับ ถ้าไปทำเป็นห้าโลสิบโลก็ไป นะครับ ใส่ ปรับสูตรตามชอบนะครับ จะให้ดีคือหมักข้ามคืนได้เนอะความแซ่บนัวจะเข้าเนื้อดีจังเลย แต่ถ้าเกิดเราทำขายก็หมักไว้ชั่วโมงสองชั่วโมงก็ไปตากได้เลยนะครับทุกคน ง่ายๆทุกคน หอมมากเลยนี่ก็หอมกระเทียมพริกไทย โอเค แล้วเราก็จะไปตากกันนะครับ เราก็มาตากนะครับ ถ้าแดดดีๆเนี่ยประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับ ไม่เกินสองชั่วโมงเราก็เก็บแพ็คขายได้เลยนะครับ เอามาทอด กินกับข้าวเหนียวนะครับทำกินทำขายง่าย ๆนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นหมูสวรรค์นะครับ หมูเส้น หมูสวรรค์จะมีรสชาติหวานนะครับ อร่อยเหมือนกันนะครับ วันนี้ผมทำอย่างละหนึ่งกิโลตามออเดอร์นะครับผมก็นอกจากจะมีปลาแห้งปลาส้มเนาะที่เราทำอร่อยแล้วนะครับ แหนมหมู นะครับ หมูแดดเดียวเราก็ทำอร่อย เราก็ค่อยๆค่อยๆทำตามออเดอร์ไปนะครับ บางทีก็มีห้าโลสิบโลเราก็เอามาทำนะครับ ปรับลดส่วนผสมตามนั้นเลยนะครับผม น่ากินไหมครับนี่ หมูสวรรค์ หมูเส้นแดดเดียว และ นี่คือคอนเทนต์นี้เลย หมูกระเทียมพริกไทยแดดเดียวนะครับผม เวลาทอด เดี๋ยวอีกประมาณชั่วโมงกว่าๆผมก็จะนำไปทอดนะครับ ให้คุณยายคำภูชิมนะครับ เดี๋ยวเรามาเก็บกันนะครับ อีกประมาณชั่วโมงกว่าๆวันนี้แดดดีครับ หนึ่งชั่วโมงผ่านไปนะครับ เราก็จะมาเก็บ หมูกระเทียมพริกไทยแดดเดียวกันนะครับ เอาไปทอดกินกับข้าวสวยข้าวเหนียวร้อนๆนะครับทุกคน แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยต้องตากเต็มสองชั่วโมง เวลาไปทอดจะได้ไม่ติดกระทะ เพราะว่าใส่น้ำตาลเนาะหมูสวรรค์ อันนี้เดี๋ยวเราจะไปทอดพอดีได้มื้อเที่ยงนะครับ เดี๋ยวให้ทอดให้แม่กินนะครับ เราทำกระเทียมพริกไทย แดดเดียวหนึ่งกิโลแล้วก็หมูสวรรค์หนึ่งกิโลเนาะ ลูกค้าประจำสั่งมาทีละร้อยสองร้อยสามร้อยครับ เคยมีสั่ง สูงสุดสี่ร้อยอ้อห้าร้อยสิ มีน้องบีบีสั่งนะครับ เดี๋ยวเราไปทอดให้แม่กินครับมื้อเที่ยง ทอดกินกับข้าวเหนียวข้าวสวยนะครับ เดี๋ยวเสิร์ฟให้ยายคำภูกันเลยนะครับทุกคน คือมีความหอมน่ากินมากเลยครับทุกคน
อืม กินได้ไหม
ทำให้คุณแม่รับประทานแม่ชอบนะครับ หมูแดดเดียว
อืม
เป็นยังไงครับคุณแม่
อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อย
อืม
น่าฟินมากเลยนะครับ
อืม
<laughs> อายุแปดสิบสามแล้วต้องกินข้าวสวยนะ ปกติแม่ก็ชอบข้าวเหนียวอยู่นะครับทุกคน ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้จ๊ะเอ๋ channel ด้วยนะครับ โชคดีเป็นของทุกคนนะ สวัสดีครับ